ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่นะครับผมสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ครับ ครับสวัสดีแม่ดอกไม้นะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับจะมาตามแนวทางของคุณแม่แล้วก็แสดงความดีใจเนาะแม่เนาะเห็นคุณแม่ว่ามีคนไปซื้อ0660ถูกอยู่ใช่ไหมแม่
จ้า จ้าถืก
อืม
เออเพิ่นถืกกันโทรมาบอกอยู่
โอ้ครับครับ
ส่งมาให้เบิ่งพร้อม
ครับครับส่งมาให้ดูในไลน์เนาะแม่เนาะเออแล้วลอตเตอรี่ของคุณแม่เนี่ยก็มี0660กับ88ด้วยใช่ไหมแม่
จ้า
อืมครับครับผมโอ้เสียดายเนาะคุณ
มีอยู่จ้ะคือว่าเอามาโอ้ย
เออไหนเอามาดูหน่อยแม่อยู่ไหนครับ
อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋านั่นล่ะเอามาพี่เอามาพี่
เดี๋ยวให้คุณแม่เอาลอตเตอรี่ให้ดูหน่อยนะครับ
เอาไว้ใส่วะ
อืมแม่บอก99เนาะเลขเบิ้ลนะคะ
เออ99กับ05วิดหน้าวิดหลังเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
อืม
เออ
FC บอกว่าเอาอีกเอาอีกมันเกือบถูกนะแม่เนาะ
อืมนี่อันนี้รางวัลที่หนึ่ง
588ป่ะแม่
เออ
อ๋อนั่นเนาะ88
อืม 88เนาะค่ะเนาะ
88
น่าจะเป็น388เนาะค่ะแม่
โอ้ 388ก็จะสามตัวตรงๆเลยเนาะแม่เนาะ
อืม เออแล้วก็
อันนี้ก็60
อืม
โอ้ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแม่เนาะเลขแม่ อืมครับผม
ถืกแต่บ่ได้เงินเนาะ
เออถึงแต่ไม่ได้เงิน ครับแต่ว่าไอ้ที่แม่ลงไปในช่องเนี่ยมันก็หวิดเนาะก็คือตัวที่แม่ลงไปเนี่ยมันไม่ออกมันมาออกตัวที่แม่หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะ
เออ อืม จ้าจ้า
ก็คือตัวที่แม่ลงไปในช่องมันเป็นตัวที่แม่ชอบที่สุดเนาะแม่เนาะ
เออบ่ได้ตั๋วเด้อเจ้าของก็ซื้อกัน51เนาะ
อืม
1551เนาะ
ครับครับผม
แล้วก็65ก็ซื้อพร้อม
อืมครับครับแม่
อันมื้อนั้นมันไปต่างประเทศเนาะแม่มาตามโค้งสุดท้ายแม่แม่บอก159น่ะมันไปสามตัวเลย
อืม เออ
แม่นบ่
ครับ
159เลย
อันแม่ซื้อ515เนาะมันก็ไปได้เลขหน้า826เออเลยได้สองใบ
ครับ อืมถูกรางวัล เลขหน้า4,000เนาะแม่เนาะรางวัลละ4,000นะครับ
เออบ่กุ้มทุนทำให้ลงทุนบักหลาย
อืมก็คือแม่เป็นคนซื้อลอตเตอรี่เยอะเนาะแม่เนาะ อืมครับครับแต่ถ้าบอก
อืม
FC ไปเนี่ยท่านผู้ชมก็จะไปหยิบจับลอตเตอรี่ถูกอยู่ตัวนี้นะครับผมตั้ง06เนาะแม่เนาะ 0660แต่แม่ซื้อแต่60ไม่ได้ซื้อ06
จ้า จ้า แม่นบ่ได้เงินซ้ำ
เออเสียดายเนาะแม่เนาะแล้วก็มีท่านผู้ชมเนี่ยอันบอกว่าเอาอีกใช่ไหมแม่งวดนี้ยังอยากได้แนวทางของคุณแม่อีกเนาะ
อืม จ้า ก็ งวดนี้ก็เลขบังเอิญเนาะ
ครับ
97
เลขบังเอิญ
<laughs>
เลขบังเอิญได้มาจากไหนแม่
เออบังเอิญความรู้สึกบังเอิญ
อ๋อมันได้มาโดยแบบบังเอิญใช่ไหมแม่
จ้า97เลยฟันธง97 897จั่งซี้เนาะ
อืม 97
ค่ะ
อืมครับครับแม่
อืมงวดนี้เด้อ
ครับครับแม่
อ่า
อืมก็คือส่วนใหญ่ที่แม่มีโชคมีลาภส่วนใหญ่ได้มาจากเลขบังเอิญใช่ไหมแม่
จ้าบังเอิญซื้อไปมันก็ถูกเองไปจั่งซั้นล่ะ
อืมครับครับผม
แล้วก็เลขนึกคิด พิศวาสในปกฉลากนั่นแหละ
อ๋อ
499
เลขแปลจากปกฉลากใช่ไหมแม่
เอองวดนี้ คิดว่าในใจชอบความชอบของแม่แหมจ้ะ
อืม ครับครับผม
ค่ะ
อืมแล้วส่วนใหญ่ที่คุณแม่ถูกเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่ถูกมาหลายๆงวดเนี่ยส่วนใหญ่ได้มาจากไหนแม่แนวทางตัวที่ถูก
แนวทางแม่ก็คือ บังเอิญแหน่จินตนาการเอาเหมือนนี่แหละเหมือน
อืม
จินตนาการนี่แหละ
แล้วมันก็ถูกเลยใช่ไหมแม่
แม่น
อืม ครับครับผม
<coughs> มักเลขหามเด้องวดนี้
งวดนี้อื
อืมค่ะ
มครับผม
หามเนาะ
บอกตัวเดียวเอาแล้วก็ไปหามเอาเองซะ
อืมครับครับแม่
897
897
เออไปหามเอา
อืม
797หรือ898จั่งซี้หามเอาแล้วแต่
อืม
แล้วแต่เพิ่นสิไปซื้อเอา
ครับครับแม่
อา
อืม ครับ แล้วที่คุณแม่บอกว่าเคยฝันเกี่ยวกับมีผู้ชายมาบอกว่าล่างมันจะมีศูนย์งวดที่ผ่านมา
อืม
เป็นใครแม่
อุ๊ย แม่บอกบ่ได้แหมมันบ่รู้ชื่อเพิ่นดอกแต่มัน ก็มาในหูจั่งซี้เลยบอกว่าล่างสิมีศูนย์เด้อ
อืม อืม
ตอนแรกแม่บอกไป15ฟันธงเลยเนาะ
ครับแล้ว
ทีนี้
ตัวหลังแม่มาเปลี่ยนใหม่
แม่ เออแม่บอกเธอว่าอุ๊ยเลขล่างติดศูนย์
อืม
ครับ
ค่ะ
เออเลขล่างติดศูนย์สิ 05หรือ01หรือ06เราก็บ่รู้เนาะ
ครับ อืม
แม่ก็เลยซื้อ 60
ครับ แม่ซื้อ60แต่ว่าแม่ให้มา05เนาะ
อืม
อืมครับแต่แม่ก็ซื้อด้วย05
ซื้อตั่วมันน่ะบ่ถูก
อืม ครับผม
มันออก06
ก็คือถ้าจะให้
แม่ไม่ได้กลับเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าจะให้เขียนแนวทางของคุณแม่ทั้งหมดเนี่ย FC ก็จะถูกด้วยอยู่ตัวมันหลายตัวเนาะแม่เนาะ
โอ้หลายโพดเว้ย
อืมครับ
เราก็งวดนี้ก็เอาน้อยๆไปแล้วแต่สิไปซื้อ
ครับครับแต่ที่คุณแม่เลือกมาลงในช่องให้คือเป็นตัวเน้นแล้วก็ตัวที่คุณแม่ชอบเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมครับครับผม
อันแม่ให้ไปเออจั่งซี้ล่ะเนาะ
ครับครับแม่
97 97นี่ก็บังเอิญเนาะ
ครับ
ก็รู้แต่น้องนิวก็พอแล้วว่าแม่ได้มาจากไสเนาะ
แล้ว อืม <chuckles> ครับครับแม่แล้วเลข499เนี่ยเป็นยังไงแม่ที่ว่าคุณแม่ตีจากปกฉลากตียังไงแม่
แม่ก็ตีภาษาเขมรงัวคู่เนาะ แม่ว่ามันคือสิมาเบิ้น
ค่ะ
แต่ว่าหัวแม่นี่ตีบ่ออกเขาน่ะมันเป็นคู่เนาะ
อ๋อ ครับ
แม่ก็เลยตีง่ายๆ กู้กู้ก็คือ 99เขมรเพิ่นตีกู้กู้เนาะ
ครับ อ๋อตีเป็นต้องตีเป็นภาษาเขมรด้วยใช่ไหมแม่
อืม
บ่รู้ล่ะแม่เดาเอาเพราะว่าเลขงัวสองตัวเดะงวดนี้
ครับ
เพิ่นเลขนาขวัญ
อ๋อ
จะ699หรือสิ499แล้วแต่จะตีอันนั้นแหละมันคู่อยู่แล้วมะงวดนี้หรือ
ครับแม่
อืมค่ะ
299จั่งซี้
อื
อาจ
ม
ตีเอา
จะมาเบิ่นอีกเนาะ
เบิ้ลแม่มักเบิ้ลไป
เออ
อืมค่ะ
คิดว่าอาจจะเป็นเบิ้ลงวดนี้
เออเป็นเบิ้ลเลข
ครับ
คิดว่าเบิ้ลพี่น้องเอ๊ย อันผู้ใดฉลาดก็ซื้อเบิ้ลเอาโลด <laughs>
เอออย่างงวดก่อนคุณแม่ให้99ออก88เนาะแม่เนาะ
อืมค่ะ
เออ
เออ
ลงแต้มหนึ่ง
อันนี้คิดว่าเบิ้ลอีกสิมา
ครับ
ค่ะ
เออ
อืมครับ
ที่ว่า97น่ะเป็นเลขบังเอิญแม่
ครับครับแม่
แต่ว่าเลขความรักที่สุดคือเลขเบิ้ลนะงวดนี้
ครับครับแม่
แล้วแต่สิตีเอา
ครับ
44ก็ได้เพราะงัวมันสี่ขาเนาะ
อืม
4499
ครับครับแม่
499 หรือจะ
ครับ ครับ
944แล้วแต่นะแม่มักเบิ้ลว่าซั่นต่อไป
ก็คือว่าในตัวแอ่นปกที่มีงัวอยู่เนี่ยมันมีสองตัวใช่ไหมแม่
งัวสองตัวเขาก็สองเขาสองรองอยู่
อืม ครับ
คืองามจั่งซี้แหมงาม
ครับครับแม่
ถ้าตีเอาเนาะ
อืม แล้วที่คุณแม่เคยตีกับปกกองสลากแอ่นสลากเนี่ยถูกบ่อยไหมแม่เมื่อก่อนแม่เคยตีไหมครับ
ถูก ถูกถูกอยู่
อืมครับครับผม
แม่ก็ตีนำปกเล่นๆไปนั่นล่ะเสี่ยก็อย่าซื้อหลายเนาะถ้าเว้าแล้วอย่าซื้อหลาย
ครับครับ
ค่ะเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
ลอตเตอรี่อย่างละใบสองใบก็ได้
ค่ะ
อืม
เลขเบิ้ล
ครับครับผม
บ่รู้บนบ่รู้ล่างแหล้วถ้ารู้จั่งซั้นก็สิรวยคนเดียวตั่ว
อืม ครับครับแม่
เออ <laughs> แต่ว่า
ถามตัวคุณแม่คุณแม่ถูกไหมถูกอยู่แล้วเนาะแม่เนาะถูกรางวัลเลขหน้าอืม
งวดหว่างหนึ่ง เลขหน้าก็ถูกอยู่
ครับ
เลขท้ายก็ถูกอยู่แต่บ่ได้เงินเนาะ 60แต่ 06 บ่เอา
ครับครับครับผมอืมครับก็คือคุณแม่เนี่ยเน้นไปทางลอตเตอรี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมแล้วไอ้เลขบังเอิญเนี่ยที่คุณแม่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขานี่โอ้โฮเมื่อก่อนมาเอากับคุณแม่เนี่ยถูกเป็นประจำเลยใช่ไหมแม่
โอ้แต่ก่อน <laughs> อันเว้าเรื่องอดีตนี่โอ๊ยได้เข้าแถวจ่ายเลยก่อนเนาะ
ครับ
แต่สมัยอัน ใหม่คือใหม่ดอกตั้งแต่สมัยแม่ยังเด็กน้อยอยู่พู้นล่ะ
อ้อ
แม่สีข้าวนำแม่ก็ขายหอยพร้อม
อ๋อครับครับผม
เข้าแถวจ่ายเลยดวง
เออดวงดีเนาะแม่เนาะ
แต่ปัจจุบันบ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว
ครับครับแม่
บ่เล่นแล้วเล่นลอตเตอรี่แหน่
อืม
นิดๆหน่อยๆไปก็ถูกก็ได้บ่ถูกก็แล้วไป
ครับ ครับครับผม
มักจั่งซั้นล่ะจ้ะงวดนี้
อืม ครับครับอืมที่คุณ
อัน 42 420ล่ะค่ะแม่
420อันนี้เลขจินตนาการเลขปาฏิหาริย์ในใจ
ครับครับอืมได้ปาฏิหาริย์ในใจ
อืมเลขปาฏิหาริย์ในใจ
แต่เลข
อืม
ปกสลาก499มาจากไสคือมาจากปกสลาก
ครับ
แล้วก็เลข9779นี่ก็เลข อันล่ะคือแม่บอกเธอนั่นล่ะ
อืม ครับครับผมอืม แล้ว
บังเอิญมันบังเอิญ
เรื่องบังเอิญเนาะแม่เนาะ
อืมค่ะ
บังเอิญ
อืมครับก็คือมีเรื่องอะไรราวๆหลายอย่างอยู่ที่คุณแม่เรียกว่าเป็นเลขบังเอิญเนาะแม่เนาะ
อืม
อืมครับมันบังเอิญหลายอย่างบังเอิญไปเจอตัวนี้
มัน
อืม
บังเอิญไปได้ตัวนี้เนาะแม่เนาะมันแล้วมันตรงกันอย่างงี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
มันตรงกัน
อืมครับๆแล้วที่มาแม่เคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับภูมิที่น้าของคุณแม่เป็นเพิ่นเป็นภูมิอะไรแม่เป็นตาหรือว่าเป็นปู่ครับ
บังเอิญ อุ้ยอันนั้น ถ้าเว้าไปมันก็ยาวเนาะ
ครับ
เว้าไปมันยาว ก็อย่าไปเว้าเถาะมันบ่ดีสำหรับเราทั้ง
อืม
หมดนั่นล่ะบางสิ่งมันคือตั๋วกันตั่ว
ยังไงแม่
มันเหมือนหลอกกันจั่งซี้มันเป็นภูมิมันเป็นภูมิก็คือพระภูมิไร่นาธรรมดาเรานี่แหละ
ครับ
อืมค่ะ
เออ เฮาศรัทธามันก็คือได้ดีไป
ครับ
ถ้าเราเชื่อมั่นถ้าเรามันก็เกิดจากแม่นั่นแหละ
อื
ไปนั่น
มทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากตัวเราเนาะแม่เนาะ
มันเกิดจากตัวเฮานี่ล่ะ
อืม ครับผม
อืม
ก็เลยบางทีแอดมินก็เข้าใจว่าสิ่งที่คุณแม่มีโชคมีลาภจนถึงทุกวันนี้อาจจะเป็น
เฮา ศรัทธา
ภูมิปู่ที่นาอย่างเงี้ยครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก
ค่ะ
ครับ
ทุกคนเล่าอ่ะบางคนนี่ซื้อได้มันก็ไม่ถูกเด้ถ้าไม่มีความศรัทธา
ครับ
ศรัทธามาจากอันดับแรก อันดับแรกถ้าแม่ตามที่แม่เกิดมาดนนะเด้แม่ก็หลายปีแล้ว
ครับครับ
ถ้าอยากถูกหวยเราก็ต้องกินทาน
ครับ
ให้พ่อแม่เฮานี่ล่ะอันดับแรกนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อันดับที่สองก็เป็นผู้ให้ก่อนผู้รับ
ครับ
เฮาต้องให้ก่อนให้เสมอให้แล้วเราก็ได้รับ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้คือแม่ถืออคติตรงนี้แหละ
อืม ครับครับแม่
ก็ ให้พ่อแม่เฮานะดีพรจากต้องรับพรด้วย
ครับครับผม
อย่าโลภอย่าลืมผู้ให้
ครับ ครับ
ก็คือผู้มีพระคุณด้วย
ครับแม่
จังถือเลขเลย
ครับครับแม่เนาะ
ไปถามคนถูกรางวัลที่หนึ่งเลย ทำอีหยังก็ได้ดีหมด
อื
ก็คือ
ม
บรรพบุรุษเรา
ครับผม
บ่แม่นว่าไปให้ตอนตายแล้วเด้ตอน พรจากปากแม่นี่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้
ครับ
ถ้าเว้าตามหลัก
ครับ อืม
สอนลูกสอนหลานเลยทุกคนอย่าลืมพ่อแม่
ครับครับผม
จะได้ดี บ่ว่าแต่ ทุกๆอย่างแหละถูกหวยนี่ได้ทุกงวดเลยล่ะ
อืมครับ
แม่ด่าก็สร้างด่านำให้พร้อมนี่ได้
ครับ
ไม่มีแม่คนไหนที่บ่รักลูกหรอก
ครับ
ให้ได้กระทั่งชีวิตทุกคนล่ะพ่อแม่
อืมครับครับแม่
เด็กรุ่นใหม่ก็คือกัน
ครับ
อย่าลืมมันได้ ไผที่อยากถูกหวยเนี่ยต้องไปทำบุญให้กับพ่อแม่ก่อน
วันเลขออกเนาะแม่
ถ้าพ่อแม่ตายเมื่อเลขออกนี่ให้เลย
ครับ
ให้ผู้ใดก็ให้แม่ถูกไปนี่แม่ก็ให้เหมือนกัน
อืม อืม
20 บาท
ครับแล้ว
มันก็ได้
ที่คุณแม่ถูกลอตเตอรี่นี่ได้ให้ไหมแม่วันเลขออก
ให้
อืม
วัน แม่ไปก่อนเนาะแม่ไปให้แม่
ครับ
แม่ตัวเองบ่ทันตาย
ครับ
แม่ใหญ่เล่ากับบ่ทันเบิดบุญแม่ก็ไปก่อนขอพรแม่ให้ ปกติมันจะถูกไม่ถูกไม่รู้แหละแต่แม่ให้แม่ก็ให้พรมา
ครับ
แล้วก็ วันหวยออกมีพระมีแม่ให้อยู่แล้วล่ะ
ครับแม่
แม่ก็ได้
อืม
ก็บอก
ครับครับ ก็คือที่คุณแม่เคยเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนนี้คุณแม่ถูกเป็นเงินหลักแสนเนี่ยก็คือไม่เกินจริงเนาะแม่เนาะก็คือคุณ
ค่ะ
โอ้
แม่ถูกจริงๆเนาะ
โอ้บ่ได้ตัวละ
ครับ
ถูกเกินแสนแม่ก็ถือ
ครับ
แม่ได้ซื้อรถซื้อไร่ซื้อนาแล้วไป
ครับครับผม
สามารถซื้อที่ซื้อทางได้ก็ถูกหวยนั่นล่ะ
อืม ครับครับแม่
แต่มันก็ ได้มามันก็ไปได้เหมือนกันนะ
ครับครับแม่
แต่แม่ก็ทำบุญเด้
อืม
ถูกแม่ก็ทำบุญ
ดู ดูจากแต่งวดนี้เนาะ06กับ88คุณแม่ก็มี
<chuckles>
เออ06กับ88ก็มีในลอตเตอรี่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เออ
เสียดายแต่ว่าเราไม่ได้บอกทุกตัวเนาะแม่เนาะไม่
แม่อยากบอกคนที่ว่าซื้อแล้วบ่ถูกก็อย่าว่ากันเพราะว่า
อืม
ครับ
บุญมันบ่คือกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
บอก ไปอย่างหนึ่งมันออกไป
อืม ก็คือว่าไม่ใช่ว่าแม่อยากจะกักเลขเอาไว้ซื้อเองก็คือว่าถ้าบอกไปหมดทุกตัวแล้วกลัวมันจะหลายตัวเนาะแม่เนาะ
บางทีแม่บอกไปคือบาง15
อืม เออ
แม่ซื้อลอตเตอรี่มันก็ไปออกเลขหน้า
ครับ
เลขหน้าโดยที่ไม่ได้ซื้อเลยมันมานำกันเนาะ
ครับ อย่างคุณแม่บอก05ตัวคุณแม่นะก็ซื้อขึ้นลงไว้อยู่แต่ว่า
อืม
มันก็ไม่ออก05มันมาออก06เนาะ
อืม
ก็คือจะให้บอก05
อืม
06ด้วย99 88ด้วยมันจะหลายตัวเนาะแม่เนาะ
โอ้มันหลายเนี่ย
อืม
อืมส่วนตัวคุณแม่ซื้อขึ้นลงไว้มันก็เลยมีโชคมีลาภเนาะแม่เนาะ
แม่ก็ว่าอยากบอก88บางคนก็ว่าโอ้ยแต่ออกเลข เบิ้นเจ้าให้ตัดหำเพิ่นว่า
เออ <chuckles> ออกอีหลีเนาะแม่เนาะเลขเบิ้ล
<giggles>
<chuckles>
อืมค่ะ
ครับครับผม
โอ
อืม
วันนี้ก็
้ยไผสิรู้เนาะ
ครับครับแม่แต่
<laughs>
เลข
ถามว่าความแม่นของคุณแม่แม่นไหมก็ถือว่าแม่นมากเลยแม่
อืม
เนาะถือว่าโอเคเลยนะแม่นมากเลย
สูสี สูสีแล้ว
ค่ะ
เพราะมันมาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแม่เนาะ
เออ งวดก็รอเบิ่งใกล้ๆอาจจะ แต่อันนี้เลขเดาเนาะ
ครับ
ถ้าแม่ฝันดีอันที่จริงแม่บ่เคยฝันนะ
ครับ
เพราะว่าแม่มันจะได้เลขคิดเลย
ครับ
นึกน่ะ
ครับ
นึกเอามันสิได้ดังนึกก็มี บางครั้งนะ
อืม เลขมันจะลอยมาในหัวงี้บ่แม่
อุ๊ยมันเหมือนมีคนมาบอกนี่แหละมันสิมานึกโอ้ยถือว่าแปลกตอนที่ว่า เลขเว้าเรื่องเก่าได้อยู่เดะเนาะ
ครับ
ที่ว่าอั่น876เนาะ
876
ยาวมาคือผ้าอันนี้
เลขมันบ่แม่
อืม
มันขึ้นมาเห็นวืบๆๆๆมันเห็นแล้วก็
อืม ครับ
หะคือเราเดาๆไปนี่แหละ
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนว่าเดาๆเล่นๆอย่างปกฉลาก
ครับ
บอกได้เลยว่าปกฉลากมาจากไส499นี่
ครับ อืม
ตีเอามันนั่นน่ะในหั้นล่ะ
อืมครับครับ
ส่องลองอยู่ถ้าว่ามันเบิ่นว่าเขางัวมันก็คือเนาะ
ครับ
งัวถ้าภาษาเขมรกู้ก็เก้าอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
99 เก้าสองตัวเบิ้น
ครับ อืม เนาะให้เทวดาเนาะมาบอกคุณแม่เนาะให้บอก FC ได้ปลดหนี้ปลดสินบ้างเนาะแม่เนาะ
ที่นี่ อืม <chuckles> อยากให้ถือกันซุคนทั่ว
อืม
อืม
ประเทศไทยล่ะแต่
ค่ะ
ครับ
ว่า ที่มาที่ไปนะเดาใจเดาเอาบ้างแต่มันก็ตามเป๊ะปะเป๊ะปะไปมาลงตรงเตงไป
ครับครับ อืม ครับ
บ่ไปตั๋วคนดอก
ครับครับ
คิดยังไงก็บอกไปอย่างนั้นแหละ
ครับแต่ว่าถ้าจะให้แม่บอกหมดทุกตัวที่คุณแม่ซื้อเนี่ยสงสัยจะเต็มหน้ากระดาษเลยเนาะแม่เนาะ
บ๊วย
ถึงถูกก็ขาดทุนแม่
อีหลีแหล้ว
เออ
บ่ต้อง
ที่ อืม
คิดหยังหลายดอกซื้อส่ำนั่นแหละ
ที่บอกมาเนี่ยเป็นแต่ตัวเน้นเนาะแม่เนาะแต่ว่ามันไม่ออกตัวเน้นให้แน่นอนเนาะแม่เนาะมันออกตัวรองเนาะ
แม่น ก็งวดนี้ก็ลองเบิ่งซั้นแหล้ว
อืมให้มันออกตัวเน้นเนาะแม่เนาะ
อา ใจก็อยากถูกนั่นล่ะ
ค่ะ
อืมครับอยากให้ FC ได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะแม่เนาะ
อืมบ่
จ้ะ
อืมก็เหมือนเป็นการให้ทานอย่างหนึ่งใช่ไหมแม่
คิดว่าทำทานนั่นแหล้ว
ครับ
เราจั่งใดเนาะคันเรารู้จั่งซั้นมันก็สิ แต่ขนาด การบอกประกาศเลยว่า ตื๊ดตัวไหนหนักเขาไม่ให้ออก
อืมครับ
เขาก็เบรกไว้เขาล็อกไว้อยู่
ครับ ครับครับแม่แล้วที่คุณแม่เนี่ยบอกไทบ้านถูกเมื่อก่อนที่บอกถูกแล้วคุณแม่มีผลกระทบอะไรต่อตัวเองไหมแม่เป็นไข้อะไรอย่างงี้มีไหมแม่
มันมีแหมบ่มีจั่งใด
เวลาบอกเขาถูกเนาะใช่ไหมแม่
เวลาบอกถูกมันก็มีทั้งดีและไม่ดี ปวดตามร่างกายก็แม่นอยู่
ครับ
คนแกล้งเราแล้วเจ้ามือแล้วมันขี้ใส่บ้านเรา
อืม
เผาต้นไม้ต้นไรเราทิ้ง
แล้วก็เป็นไข้ก็มีเนาะแม่เนาะโทรมเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
ป่วยนั่นล่ะแม่ถึงว่า
ครับ
ทั้งดีและทั้งไม่ดีนั่นล่ะถ้าบอกไปแล้ว
ครับ ครับผม ยังไงก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยพิจารณาแนวทาง
ถ้าถูกก็คือทำบุญไปโลดทำบุญให้
ครับ
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องใจแม่ก็อยากทำบุญนั่นแหละ
ครับ
ให้เขาถูก
ครับแม่
แล้วเรา
วันนี้
อืม
เอาเลขบังเอิญไปก่อนเนาะค่ะแม่
เอา
มี897 17นี่ล่ะค่ะแม่เป็นเลขบังเอิญคือกันบ่ค่ะที่ว่าคุณแม่เขียนให้17นะคะแม่
17ก็บังเอิญนั่นล่ะเนาะ
อืมเป็นตัวเดียวกันกับ897เนาะค่ะเป็นเลขบังเอิญเนาะค่ะ
ครับ ครับ ก็คือคุณแม่ให้เป็นแนวทางจะผิดจะถูกไม่ว่ากันเนาะแม่เนาะ
แนวทางแนวทางเลย
ค่ะ
อืมแนวทางมันมีเข้ามีหลุดเนาะแม่เนาะตัวเลข
เออ
ก็มีถูกมีผิดเป็นธรรมดานะครับผมผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชม
ให้พากันเรียกซื้อเอาซะ
ให้ ให้พิจารณาก่อนเนาะแม่เนาะก่อนที่จะไปลงทุนให้พิจารณาดูแนวทางของคุณแม่ก่อนว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ถูกไหมเนาะ
ว่า
ครับผมเพราะว่าคุณแม่นี่ก็มันไม่มีใครรู้จริงหรอกแม่ว่าเลขมันจะออกตัวไหนเนาะแม่เนาะ อืม ครับผมโอเคเนาะยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับสำหรับแนวทางขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ครับแม่ครับ
สวัสดีจ้า ที่ 79 มันก็คือกันอยู่
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณแม่นะคะ897แล้วก็17 เป็นแนวทางเลขบังเอิญนะคะแล้วก็
มันสิเป็นกัน 97นี่ก็มันอยู่ทั้งหัว
499 เป็นตีที่ปกฉลากนะคะแล้วก็ตัวที่คุณแม่ชอบ 420นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
หัวกระเป๋า หัว บ้านนี้ที่ได้มาใหม่ๆฉลองงานแตกตึมๆ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เฮ็ดงาน
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
งานขึ้นบ้านใหม่